ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินอีกแล้วครับ วันนี้ครูอ้วนพามาที่อ่าทางแยกนะครับ ถนนมาริวันนะครับผม แยกมาตรงหน้าเซนโทซ่านะครับเลี้ยวมาไม่ไกลครับพี่น้องครับ จากซอยที่จากจากแยกที่หนึ่งนะครับผม อ่า พี่น้องขี่เลยขึ้นมานะครับ ตรงจะไปอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวโกวินะครับผม ก่อนถึงร้านก๋วยเตี๋ยวโกวิที่ครูอ้วนพาเคยพาไปนะครับผม เราจะเจอร้านนี้ครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ เป็นร้านโอเลี้ยงโบราณ เป็นร้านแบบเอ่อเครื่องดื่มที่ชงนะครับ ชื่อร้านว่าโกโกไก่นะครับ โกไก่กาแฟโบราณครับ พี่น้องครับเข้ามาเลยครับ ถ้าพี่น้องขามาจากถนนมาริวันนะครับผม ร้านจะอยู่ทางขวามือนะครับชำเลืองดูดีๆจะเห็นโคมไฟเป็นแบบจีนๆแบบนี้น่ารักมากนะครับผมครับ แต่ถ้าหากว่าออกมาจากฝั่งด้านในนะครับผม พี่น้องก็จะสังเกตทางซ้ายมือนะครับอ่าเมนูในร้านของเรานะครับ ก็ราคาประมาณสิบห้าบาท
ค่ะใส่ถุงสิบห้านะคะ ใส่แก้วยี่สิบบาทค่ะ ถ้าเป็นเมนูปั่นยี่สิบเก้าบาทจ้า
ใส่ถุง โอ้โห ราคานี้ถือว่าเป็นราคาเพื่อผู้บริโภคจริงๆนะครับ เพราะว่าแค่ สิบห้า บาทนะครับผม สิบห้า บาทเป็นราคาสำหรับใส่ถุงนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ บาทสำหรับใส่แก้วนะครับ นับว่าถูกมากๆเลยนะครับสำหรับซอยนี้เนาะ <laughs> แล้วก็ในขอนแก่นของเราหาหาดื่มได้ยากเลยนะครับสำหรับเครื่องดื่มในราคานี้ เอ่อพี่ช่วยแนะนำเมนูหน่อยได้ไหมครับ ว่ามีเมนูใหม่อะไรครับผม
อ๋อเมนูดั้งเดิมของเรานี้จะมีกาแฟโบราณ ชาไทย ชาเขียวนะคะ แล้วก็เอ่อเมนูปั่นก็สามารถปั่นได้หลากหลาย แต่เมนูที่จะมาใหม่ๆ mix ใหม่ๆ ก็จะมีพวกชาสตรอเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่นมสดปั่น
ครับผม ครับผม โอ้โห
อะไรที่จะเป็นแบบ mix and match อย่างนี้ให้เดี๋ยวนี้ก็มีไข่มุกให้แล้วนะคะ
ครับผม อ๋อ มีไข่มุกด้วย
แต่ว่าวันนี้ไข่มุกหมดนะคะ
ถ้าหากว่าอ่าถ้าหากว่าเป็นคอไข่มุกนะครับ ต้องมาแต่เช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าไข่มุกจะเริ่มหมดหลังจากประมาณเที่ยง
ประมาณนี้ค่ะ
นะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ร้านนี้นะครับ มะนาวก็ใช้มะนาวสดนะครับ เมื่อกี้ครูอ้วนแอบไปเห็นแล้วที่ตะกร้ามะนาวนะครับ มะนาวสดๆเลย
เป็นมะนาวสวนนะคะปลูกเองค่ะ
อ๋อ ปลูกเองด้วยใช่ไหมครับ
ออร์แกนิกค่ะ
เป็นมะนาวออร์แกนิกที่อ่าที่อ่าแม่ค้านะครับ ปลูกเองแล้วก็เอามาปรุงเองนะครับ ครับ อันนี้เจ้าของร้านใช่ไหมครับ สวัสดีครับผมชื่อคุณพี่อะไรครับ
พี่แตงโมค่ะ
พี่แตงโมใช่ไหมครับ อ่า พี่แตงโมเป็นเจ้าของร้านของเรานะครับ อ่า พี่แตงโมช่วยฝากร้านหน่อยครับ จากช่องอ้วนชวนกินครับผม
ค่ะจากช่องอะไรนะคะ
ครูอ้วนชวนกินครับ
ครูอ้วนชวนยิ้มค่ะ
ชวนกินครับ ครับผม
ฝากด้วยนะคะ
อ่ะเข้าไปใกล้
ร้านกาแฟโกไก่ร้านของเราร้านเล็กๆนะคะที่บรรยากาศจะย้อนยุที่เก็บสะสมของเก่านะคะ
ครับผม อ๋อ
ราคาย่อมเยานะคะ ใส่ถุง สิบห้า บาท ใส่แก้ว ยี่สิบ บาท
ครับน้องครับอย่าลืมนะครับ จากถนนมาริวันนะครับ สังเกตอยู่ทางขวามือนะครับ ถ้าหากขาออกมาจากชุมชนสามเหลี่ยมก็จะอยู่ทางซ้ายมือ เป็นร้านเล็กๆ สังเกตนะครับ พี่แตงโมรอให้บริการนะครับ ชงเองทุกแก้วนี้เน้นคุณภาพนะครับ รับประกันโดยครูอ้วนนะครับ พี่น้องครับ แล้วพบกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับบรรยากาศในร้านนิดนึงแผนลงตรงนี้
เชิญได้นะคะ เชิญเดินเข้าไปชมในร้านได้นะคะ
ครับผม ครับ
มารอบที่สองใช่ไหมคะ น่ารัก
ใช่